Lil Sean. Broccoli, celery, gotta be VeggieTales. Lima beans, collard greens, peachy keen, VeggieTales.
สวัสดีครับ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็ได้เปลี่ยนแนวแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเปลี่ยนเกมอะนะมาเล่นแบบแนวอะไรแบบนี้มั่งนะ เกมนี้มันก็จะอารมณ์ประมาณแบบ Dead by Daylight อะนะ คนทำ เค เอฟ ซี หรือเปล่าไม่รู้ คนที่แบบเป็นคนซ่อมไฟอะไรเงี้ย ก็จะเป็นไก่อะนะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม clucknight งั้นไปเริ่มกันดีกว่า เริ่มเกม เอาล่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้ว ดูแป๊บเดี๋ยวต้องขออนุญาตซ่อมไฟสักหน่อย ไปหาเพื่อนดีกว่า เออ นี่ซ่อมตรงนี้เลยอ่ะ เกมนี้ก็ประมาณนี้นะ ดู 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 ดูท่ามัน เออ อันนี้มันไม่ได้ซ่อมนะ มันต้องพัง พอพังหมดทุกอันเนี่ย ประตูมันก็จะเปิดแล้วเราก็ต้องหนีออกไปนะ อืม เพื่อนมาแล้ว ถ้าผู้คุมมันมา มันจะมีปุ่มเหมือนปุ่มเตือนภัยอยู่บนมุมขวานะ เออ เดี๋ยวรอมันมาก่อนเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู เฮ้ย เนี่ย ถ้ามันในปุ่มงั้นคือว่ามันมาหานะ เออ กระตุกข้างล่าง เอาเฉยเฉยเลย เกิดอะไรขึ้นวะ ฮะ What ไม่รู้ว่าไปก่อน หนีก่อน เดี๋ยวแตกนะครับ หนีขึ้น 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 เออ แล้วนั่น ไอ้บ้านั่น มันน่า มันน่าจะกระตุกอยู่ที่เดิมอะนะ เออ โอ้แต่ถ้ามันบั๊กมันก็ดีเลยดิ ฟิวชิวๆอะนะ เกมนี้เราก็สามารถที่จะเลือกไก่ได้นะว่าเราจะเป็นไก่แบบไหน หรือว่าจะเป็นลูกเจี๊ยบที่ไอจีนี่มันเลือกมานะ หรือว่าจะเป็นข้างบนมุม เอ่อ ด้านซ้ายขวาสุด เออ นั่นแหละไอที่มันเป็นรูปไก่เรียงกันสี่ตัว หรือว่าจะเป็นสกินในนั่นก็ได้แล้วแต่ เฮ้ย เราออกกัน ออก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 เร็ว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 โอเค ผ่านอย่างง่ายดาย เข้าไปชมเพื่อนกันหน่อยดิ นี่นะ หรือว่าจะเป็นเจ้าตัวนี้ก็ได้ ไง โอ้โห เรียบร้อย ชนะใสๆเลย เยี่ยม โอเค เราจะไปเริ่มเกมที่สอง ไป โอเค เข้ามาในนี้แล้ว อันนี้ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะ เออ หรือว่าจะไปโหลดก็ได้นะ อืม อันเนี้ย ถ้ามันไอตัว ไอไอ้นั่นมันมา เราก็สามารถที่จะทำแบบนี้ แล้วถ้ามันเดินมาเหยียบมันก็จะลื่นล้มนะ แล้วมันก็จะช่วยให้แบบมีเวลามากขึ้นอะไรอย่างนี้ ซ่อมก่อน เฮ้ย พังไม่ใช่ซ่อม เออ ผมนี่พูดผิดตลอดเลย เออ ติดจากไอเดนมาตลอดเลยนะ ไอเดนกับเดดบายนะ เฮ้ย มันมา ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ดีนะมันลื่น มันลื่น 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 หนีแล้วเพื่อน เพื่อน หนีเร็วเพื่อน ฮู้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 โอ้โห แอบอยู่ในกล่องนะ เออ แอบอยู่ในกล่องเลยนะ ไปพังไฟกันต่อดีกว่า นี่มันคืออะไรอ่ะ มัน มันน่าจะปล่อยตัวนั้นมานะ เออ ไม่รู้แหละ แต่ขอให้นี่ก่อน ซ่อมไม่พังต่อ ผมนี่ชอบพูดซ่อมอยู่เรื่อยเลย ติดจากไอเดน เอ้ย เออ นั่นแหละ ไอเดน มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาหา ไป ไป หนี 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 เข้ากล่อง เข้ากล่อง โห พูดเข้ากล่องมันข้าวกล่องเลย หลบตรงนี้แหละ ถ้ามันมาก็ ถ้ามันมาก็ต้องเดือดเจี๊ยกอะนะ เออ เดือดเจี๊ยกเลย แต่จู้เดือดเจี๊ยก จืบ หลบตามพวกนี้ ไอ้ที่มันเป็นเห็นเป็นแสง เนี่ย เฮ้ย มันมา มันมา มันมาหาใกล้ ใกล้มากเลย ใกล้มากเลย เพื่อนวิ่งไปทำไมหนี จื้อ หลบตรงนี้ ถ้าเราหลบอยู่ตรงนี้ศัตรูมันจะไม่เห็นนะครับว่าเราหลบอยู่ มั้ง เพื่อน ขออนุญาตวิ่งตามเพื่อน ก่อนที่จะแตก เพื่อนฮิวไว้หน่อย ฮิวไว้หน่อยเพื่อน อ่า ตรงนี้พังหมดแล้ว เก็บกล่อง เก็บแอบอยู่ในกล่อง เกมนี้มันดีอย่างหนึ่งนะ เพราะว่ามันอยู่ในกล่องมันสามารถวิ่งแบบ วิ่งหนีได้ เออ โคตรเฟี้ยว อุ้ย ซ่อมต่อ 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 ชิปหายแล้ว มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลย Help Help me Help me please เฮ้ย เพื่อนมาแล้ว เพื่อนมาช่วยแล้ว เพื่อนมาช่วยแล้ว ไง เพื่อนดีครับเพื่อนดีซ่อมต่อเร็ว อือมันมาหามันมาหา ไปเร็วเพื่อน วิ่งเป็นเดอะแฟตไปเลย คือ โคตรเร็ว ไก่จริงใช่ไหมเนี่ย หลบตรงนี้ ไอ้นั่นมันโหดมากเลยอ่ะ ไอ้ฆาตกรนะ แม่งโคตรโหด เก็บกล่องไง เออ ซ่อมต่อ หานี่พังทิ้ง เฮ้ย ชิป ไม่นะ รีบซ่อม เป็นอย่างนี้ต้องรีบซ่อมแล้ว อย่ามันมาแล้วอ้า Help me my friend โอเค มันน่าจะมาช่วยเราไม่ได้แล้วนะ เฮ้ย แตกเฉย เราไปเล่นกันต่ออีกสักตากันนะครับผม อยู่ข้างล่าง ขึ้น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 เอา นี่ด่านอะไรวะเนี่ย วิ่งไปหาเพื่อนดีกว่า เก็บมาด้วย เผื่อมันวิ่งมานะ เออ My friend อยู่ข้างล่าง โอ้ยแหลกแหลกแหลก นี่ไงเพื่อน ถือระเบิดเป็นคู่เป็นคู่ ฆาตกรอยู่ข้างล่าง เฮ้ย ทิ้งระเบิดรถซ่อมพัง เรียบร้อย ทำไมผมวิ่งเร็วกว่า หรือว่ามันเป็นลูกเจี๊ยบ หึ แล้วผมเป็นไก่ตัวเต็มวัยนะ โอเค เครื่องอยู่ตรงนี้หรือเปล่า วิ่งตามเพื่อนไปน่าจะปลอดภัยสุดแล้วนะ เออ น่าจะแบบ อะไรเนี่ย ไม่ตามก็ได้วะ คนเรามันจะต้องไม่ตามคนนะครับ เฮ้ย เครื่องข้างบน ไปพังเครื่องข้างบนกันต่อดีกว่า พังเครื่อง เออ ใช้นี่ไปเลยแล้วกันนะ ไหนๆก็แบบ I am ก็ I am the เจี๊ยกอะนะ เออ มันก็น่าจะทำอะไรเราไม่ได้หรอก มันกระจอกกระต้ายมั้งอะนะ เพื่อนไปไหน มาซ่อมเร็ว เอ้ย มาพังเร็ว เออ อยู่ตรงนี้เราค่อยทำ ตัด โอ้ย พังแล้วมันน่าเบื่อจริงๆ เออ เรามาเป็นแดนเซอร์ดีกว่า เออ เอาแล้วเพื่อนนั้นมันทำอะไรบอทหรือเปล่า เออ อุ้ย นะ กระจอก ไปดีกว่า นี่คือมันวิ่งถือระเบิดรถนานแบบห้อยต่องแต่งต่องแต่งไงนะ จื้อมาช่วยเพื่อนสักหน่อย รู้สึกเหมือนว่าไอ้ฆาตกรเนี่ย ไอ้ไอ้คนจับเราไปทำไก่ เค เอฟ ซี น่ะ มันน่าจะติดนะนะ อืม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม เออ ส่วนใครที่ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ อืม พังนี้พังก่อนเลยแล้วกัน ยังไม่อยากออกตอนนี้อะครับ อยากพังเล่นๆ แต่ออกเถอะนะ เออ แต่มัน ไอคนทำไก่ เค เอฟ ซี มันอาจจะมีแรงเฮือกสุดท้ายก็เป็นได้ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม พอกดกระดิ่งมันจะมีมาขึ้นมาให้เป็นสามตัวเลือกนะ มันจะมีแบบกดทั้งหมด มันจะมีเขียนอยู่ว่า แจ้งเตือนทั้งหมด คุณผู้ชมก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะ มันจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปเลย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วนะ ไปจ้า